เต้ยจรินทร์พรอวดบ้านอีกหลังที่เขาใหญ่ แต่ทำคนโฟกัสผิดจุด หลังจากที่ก่อนหน้านี้นางเอกสาวร่างเล็กเต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติที่เพิ่งจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้ครอบครัว บ้านสวยบรรยากาศดี ที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเต้ย กับการขยันทำงาน และอยู่ในวงการมานาน ล่าสุดเต้ยจรินทร์พรได้โพสต์ภาพกับบ้านหลังใหม่ที่เขาใหญ่อีกหลังหนึ่งที่ตอนนี้กำลังก่อสร้างพร้อมกับแคปชั่นว่าบ้านเขาใหญ่ของเต้ยจะได้เห็นบ้านสวยๆอีกหลังของเต้ยอีกแล้วสำหรับบ้านหลังนี้ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติบรรยากาศดีมาก มีต้นไม้ใหญ่อยู่รอบๆสีเขียวสดชื่นสบายตา ถ้าบ้านหลังนี้เสร็จต้องสวยน่าพักผ่อนมากแน่ๆ แต่งานนี้ทำเอาหลายคนโฟกัสผิดจุดเพราะชุดที่เต้ยใส่ถ่ายรูปและช็อตหันหลังที่เห็นหลังเนียนๆของเต้ยนั้นทำเอาคนถึงกับถามหาขอพิกัดเสื้อเพราะเต้ยใส่แล้วสวยเซ็กซี่มาก ขอขอบคุณภาพเต้ยจรินทร์พรภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ